สวัสดีค่ะ my captain
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่กัปตันอเมริกาหรือ
โอ้ใช่กัปตันอเมริกา
The Rock ดีคะ
เออเอากัปตันอเมริกาก็ได้
กัปตันอเมริกาก็ได้นะคะ
ดอนล็อกก็ได้
เราคือกัปตันคาร์เตอร์
คาร์เตอร์
ยุ่งเป็นแฟนพี่นะคะในอดี
อ๋อ
ตภาคแรกเปกกี้คาร์เตอร์
ใช่
แล้วหนูก็ตาย
ตายไปซะ
แล้วพี่ก็นอกใจหนู ไปคบกับหลานของหนู
อืม อืมก็หลายคนหนูก็หน้าเหมือนหนูไง <laughs> หรือเปล่า
เอออะยินดีต้อนรับพี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยสมพรเข้าสู่YungTube
ครับผม
Channel ค่ะ
เย
เย้ขอบคุณค่ะพี่ต้อย
้ ครับผม
คือยุ่งอ่ะเจอพี่ต้อยแบบ
ครับ
ปุ๊บปั๊บรับโชคเราต้องรีบแบบเนี่ยนะเวลาที่มีอันน้อยนิดเนี่ยต้องใช้ให้เกิดประโยชน์
ครับ
อยากให้พี่ต้อยทักทายแฟนๆของพี่ต้อยนิดนึงค่ะ
อ๋อสวัสดีครับแฟนคลับครับ <laughs> อาจจะไม่รู้ว่าแฟนคลับมีคนไหนบ้างเพราะว่าบางทีไม่ค่อยเล่นโซเชียลนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ทุกกำลังใจที่เข้ามา ชมมาสวัสดีกันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มีเปิดไอ้ทางด้านไอ้เฟซบุ๊กเท่าไหร่โซเชียลไม่ค่อยได้ดูอะครับอาจจะไปทักทายบ้างบางทีมีมาเห็นมาอวยพร
โซเชียล ค่ะ อ๋อ วันเก
แล้วก็ชอิบ
ด
อวยพรวันเกิดแล้วก็ชอบเราภาคนู่นภาคนี่อะไรพวกนี้ครับผมก็แค่ไปกดถูกใจถูกใจถูกใจให้ครับผม
อ๋อโอเค
ครับผม
เออ คนที่จะรู้จักพี่ต้อยเยอะๆเนี่ยคือจริงๆแล้วพี่ต้อยเนี่ยพากย์มายาวนานมาก
ใช่ครับใช่
ยาวนานมากแล้วยุ่งก็คือแบบว่าติดตามพี่ตั้งแต่ที่คือเอาตรงๆนะตั้งที่ยุ่งเป็นเด็กๆเนี่ยยุ่งรู้จักพี่จากที่พากย์
อืม ครับ
F4
F4 ฮะใจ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 หัวใจเลยครับผม
หัวเจอเล่เออใช่ ใช่ใจใจนั่นน่ะคือยุ่งชอบแม่
ครับผม ครับ
แล้วตอนนั้นคือพี่ต้อยตอนที่พากย์เรื่อง F4 เนี่ยพากย์มากี่ปีแล้วคะกว่าจะได้มาพากย์เรื่องนี้
เออเยอะมากเลยนะพี่พากย์ตั้งแต่ IBC นะ
โอ
ตั้งแต่เคเบิลทีวียุคแรกๆอะเมื่อก่อนมีไทยสกายแล้วก็
้
IBC ครับผม
พี่ต้อยนี่ทันพากย์หนังกลางแปลงไหมคะ
เออกลางแปลงภาคครับก็เกิดจากกลางแปลงอะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ พี่ต้อยที่พากย์กลางแปลงด้วยเหรอคะ
ภาคกลางแปลงครับภาคกลางแปลงมาก่อน
เฮ้ยพี่ต้อยดูเหมือนอายุยังไม่เยอะแต่ว่าพากย์กลางแปลงด้วยเหรอคะ
ใช่ ภาคกลางแปลงครับภาคกลางแปลงด้วย
เฮ้ยแล้วพี่ต้อยพากย์กลางแปลง แบบ ผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนหรือว่าผู้ชายคนเดียวคะ
โนฮะภาคผู้ชายคนเดียว ทั้งเรื่อง
เฮ้ยจริงเหรอคะ
จริงครับจริงครับ
เอ้ยนี่คือยุ่งนึกว่ารุ่นที่พากย์กลางแปลงผู้ชายคนเดียวมีแต่รุ่นอเล็กรุ่นนบุญซะอีกอะค่ะ
ใช่ครับ
เอ้ย
คือกลางแปลงสมัยก่อนเขารับงานมาเขาจ่ายไม่เยอะแล้วผู้หญิงเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายผมก็เลยใช้ดัดเสียงเอง
เหรอ
ฮะดัดเสียงเองผู้หญิงสมมติ มีกี่คนเราพากย์หมด14ยอดดังสิงร้ายหนังชอบาเดอร์ผู้หญิงมี14 15 16 คนเราพากย์คนเดียวคนคงคนแก่เด็กเด็กพากย์หมด
เฮ้ย อุ๊ยสุดยอดอะ
ใช่ใช่อย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ไอ เนี่ยเวลามันน้อยมากมีคนมาต่อคิวแต่ว่าหนูขอถามพี่แบบรวบรัดในแต่ละประเด็นกันแล้วกันนะคะพี่ต้อยคือเริ่มพากย์หนังตอนอายุเท่าไหร่คะ
<laughs> ครับผม ครับผม ครับ เออ น่าจะประมาณสัก20
20
ครับผม
แล้วพี่เริ่มจาก20พี่พากย์กลางแปลงเลยเหรอคะ
มาเริ่มจากกลางแปลงเริ่มจากกลางแปลงเพราะ
แล้วพี่เข้ามาพากย์กลางแปลงได้ไงคะ
ตอนนั้นพี่เป็น checker หนัง
อ๋อ checker อ๋อ
ก่อนเป็น checker หนังนี่พี่เป็นเด็กยกตู้ลำโพงหนังมาก่อนนะพี่อยู่กับหนังโดยกำเนิดแล้วก็ยกตู้ลำโพงหนังแล้วก็
เหรอคะ
มาเป็นคนฉายหนังแล้วก็เป็น checker หนังที่หิ้วไปฉายตามโรงอะครับ
โอ
ครับผมแล้วก็จากนั้นเราก็ไปดูนักพากย์แต่ละที่เขาพากย์กันแบบว่าอ๋อเขาพากย์อย่างนี้เองนี่แล้วบางทีบางเรื่องเราจำได้
้ อ๋อ
เราก็จำเอาไว้แล้วเผอิญวันนั้นเผอิญว่า พี่รุ่นนักพากย์เขาบอกว่ามันเป็นหนังล้อมผ้าผิดวิเก้าสุยมีทองคนมันก็ไม่เยอะบอกเขาอยากพากย์เขาก็เลยให้ลองพากย์ดูแล้วเขาก็คอยเป็นไกด์ให้ก็พากย์ได้พากย์ได้
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็เลยพาก
ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นก็คนยังไม่รู้จักฮะจนมีไปหัดพากย์ตรงนู้นตรงนี้มั่งมีพากย์ล่มก็มีนะพากย์แบบว่าพากย์ไม่ได้อะคนนั้นเขามีคนโห่แล้วก็เขาต้องหยุดหนังไปเลยก็มี
ยาวมา เอาจริงเหรอคะเพราะว่าอะไรอะคะบทมันไม่ดีเราไปต่อไม่ได้
ฮะ มันเป็นหนังฝรั่งเศสครับ หนังฝรั่งเศสเรื่องอาจารย์เพี้ยนนิสิตบ้องเรื่องนี้มันจะค่อนข้างพากย์ยากแล้วเราพากย์คนเดียวเราไม่ <laughs> เราทำไม่ได้เราก็เลยล่ม
ไม่
หายเหมือนกันงานนั้น
ไม่ไม่พี่พอพี่ล่มนี่คือยังไงการล่มนี่คืออะไรหมายความว่าเราหยุดพากไปดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือเขาทางจอเขารู้สึกไม่พอใจที่ว่าทางทำไมทางบริษัทจัดหนังภาคนักพากย์มาให้แล้วมันไม่โอเค ครั้งหนึ่งในชีวิตที่พากย์ล่มแล้วก็ไม่เคยอีกเลย
คำว่าไม่โอเคนี่มันเป็นประมาณไหนอะยุ่งอยากทราบ
ก็คือเราพากย์ไม่ได้ไงเราพากย์ไล่หนังไม่ทันมันเป็นหนังฝรั่งเศสมันพูดเร็วมากอืม
อ๋อ อ๋อหมายความว่าคือบทเนี่ยเรามันไปถึงนู่นแล้วแต่ว่าเรายังอยู่ที่นี่แล้วมันไม่ไปกับเนื้อเรื่อง
ใช่แล้วเราเป็นเด็กใหม่เราไม่รู้เรื่องไงก็เลย <laughs> แค่นั่นไงเราไม่เคยเจออยู่อยู่อยู่เขาเรียกให้ไปพากย์อืมครับผม
อ๋อ อ๋อ นั่นคือเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ <chuckles>
นั่นครั้งหนึ่งแล้วก็พอนั่นมาเราก็มาเริ่มพากย์หนังมีจอหนึ่งเขาไว้วางใจเฮ้ยเขาขาดนักพากย์แล้วนักพากย์เขาดังมากอยู่แถวราชบุรีโพธารามหนองโพอะไรพวกเนี้ยเขาก็เรียกไปพากย์ประจำจอไปเปิดด้วยขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าภาคสองอะไรพวกเนี้ย
เหรอคะ โอ
แล้วก็พากย์มาเรื่อยตั้งแต่ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าภาคสองภาคหนึ่งอะไรพวกเนี้ยแล้วก็หนังจีนชอบาเดอร์วินโลศึกแม่มดมหัศจรรย์พากย์คนเดียวนะ
้ โอ้โฮ
ครับผม
โอ้โฮสุดยอดเลย
ก็พากย์อยู่แถบ ราชบุรี <coughs> โพธารามไปเพชรบุรีด้วย
อืม โอ้
ไปเมืองกาญ
อย่างพี่ต้อยนี่เรียกว่าสายไหนเหรอคะ
อย่างเงี้ย ก็สายแปดจังหวัดครับ
สายแปดจังหวัดโอ้เหมือนที่เมื่อกี้ยุ่งคุยกับอาออสเลยอะ
ครับผม แต่ผมไม่ได้เก่งกาจเหมือนกับคนอื่นเขาที่เขานั่นพวกนั้นเขาดังอาออสเขาดังอ่ะอาออสเขาดังพี่เล็กดอกหอมใต้เขาก็ดังแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ส่วนพี่ก็ไปช่วงป่าปลายแต่ก็ถือว่ามีแฟนคลับอยู่เยอะเหมือนกัน
ไหมแล้วอย่างของพี่ต้อยเนี่ยมีชื่อในภาคหนังโรงว่าอะไรเหรอคะ
เออใช้คำว่าเมื่อก่อนก็ชื่อลิเกหน่อยนะพรสวรรค์
หนังกลางแปลง พรสวรรค์
พรสวรรค์ให้เสียงภาษาไทย
มาจากคำว่าสมพรที่แบบแล้วก็เอาพรของเรามา
ใช่ผสมพรสวรรค์ฮะครับผมพรสวรรค์ครับผม
อ๋อเหรอคะ ภาคหนังกลางแปลงมากี่ปีอะคะ
เออกลางแปลงเดี๋ยวนะ ตีสัก 4-5 ปีได้ป่ะประมาณนั้นนะครับ
4-5 ปี
ครับผม
หลังจากนั้นพี่มาเข้าช่องสามเลยปะคะ
เออเป็นวิดีโอก่อนฮะวิดีโอยุคแรกๆวิดีโอแบบว่าหนังผีที่มาจากฮ่องกง พอฮ่องกงเขาส่งมาเลยเขาฉายปุ๊บมันเอามานั่นปุ๊บเราก็มาพากย์
อ๋อ
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งพากย์เป็นหนังผีรู้จักป่ะแล้วก็อัดเป็นม้วนวิดีโออ่ะ
หนังผี
หนังผีคือว่าหนังที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์หนังซูมลง
อ๋อ อ๋อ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 
เราจะเห็นคนนั่งสูบบุหรี่คนเดินไปเดินมานั่งบังอะไรพวกนี้หนังใหม่ๆรุ่นหลิวเต๋อหัว
อ๋อ อ๋อโอเค อ๋อ
อะไรพวกเนี้ยอย่างเอไกหว่าก็โอ้โหหัวเต็มไปหมดเลยอ่ะเอออย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อเก็ตละ อ๋อก็จะเห็นคน อุ๊ยเดี๋ยวนะคะหนูไมค์หนูหล่น
ใช่ เออเออ ใช่ครับ
ขออภัยค่ะอ่ะแล้วคือก็คืออย่างนั้นเลยอ๋อแล้วก็พากย์หนังผีมา
อืม
แล้ว
ก็พากย์หนังผีเสร็จแล้วก็อยู่สักพักหนึ่งอะมันเพื่อเงินเนี่ยนะแล้วก็เขาใครเรียกคือเราอยากเป็นนักพากย์อะใครเรียกไปพากย์อะไรก็พากย์หมดพากย์หนังผีก็ไปอะไรพวกนี้ไง
เออ เออ
สุดท้ายได้มาอยู่กับ พี่ สุวรรณันตกาทีมของ ST Video ยุคแรกๆนู้นอืม
ST อ๋อที่อยู่กับพี่กุ้งขาว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะนั่นทีมครั้งที่สอง
ณบุญชนะหรือเปล่าคะ อ๋อเหรอคะ
ครั้งแรกอยู่กับพี่สุวรรณนันทกาทีมของพี่
อ๋ออาแดงนันทกากับปะวัน
เออนั่นรุ่นแรกเลยก็ม
อ๋อเหรอีคะ
นี่แล้วก็มีหลายคนนะมีจำชื่อไม่ได้พี่ยุทธพี่ยงยุทธภาคด้วยแล้วก็มีพี่เล็กดอกคำใต้เออ
อ๋ออายุ อายุเสียไปแล้ว
เออนั่นแหละฮะรุ่นนั้นนะฮะอยู่ด้วยกัน
อ๋อ เอ๊ะพี่ต้อยนี่เคยอยู่อินซีมาก่อนไหมคะ
อินซีอยู่ครับ
อ๋อเหรอนี่หนูนึกว่าพี่มาก็ช่องสามเลยนะเนี่ย
ที่อยู่ อยู่กับพี่ชูชาติ
อ๋อเหรอคะ
แต่ตอนนั้นเราไปอยู่อินซีตอนนั้นทีมแน่นมากไง
คนเยอะ
คนเยอะแล้วเราก็ยังได้ตัวที่แบบว่าชายหนึ่งชายสองชายกออะไรพวกเนี้ยเออ
อ๋อยังไม่ได้เป็นตัวเมน
ใช่บางทีเราด้วยความมีไฟก็อยากจะออกมาทำอะไรพวกนี้ไงอืม
อ๋อ
เคยอยู่อินซีอยู่ช่วงเดือนหนึ่งแล้วก็บอก พี่ชูชาติผมปวดฟันเหลือเกินเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วพี่ชาติอ่ะเออเอาตังไปตังไป หลังจากนั้นก็หายไปเลย <laughs> ทำอยู่ข้างนอกจนได้ข่าวว่าพี่สุชาติว่ามันปวดฟันขนาดไหนมันหายไปเป็นปีๆเลยไม่มา
อ๋อ <laughs> อืม
สุดท้ายมาผมมาทำพอ IBC กับไอ้นั่นเขารวมกันอ่ะ
ก็
ก็จะเป็นทูใช่ไหม
เป็น True Vision
ทูสักพักหนึ่งผมทำสักพักแล้วก็ มีอะไรนิดหน่อยผมออกพอออกปุ๊บมาทำอยู่ข้างนอกได้2-3
อืม
วันแล้วก็ช่องสามก็เรียกเข้าไป
อืม
พากย์เลยก็เลยพากย์เลย ภาคเปิดตัวก็ภาคพระเอกเรื่องแรกเล็กคนมหากาฬเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
<laughs> คู่กับอากำธรเลยจำได้ตอนนั้น
เหรอคะ
ก็เลยภาคช่องสามมาเรื่อยเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วอะคะพี่ต้อย
โอ้ยตอนนั้นหนุ่มแล้วสิตอนนั้นก็น่าจะช่องสามน่าจะสัก
อืม
20ร่วม30แล้วมั้ง20
อืม
อืม
โหพี่นี่เป็นคนที่แบบ
ครับ
<tsk> เริ่มพากย์เร็วแล้วโอกาสก็ดีมากเลยเนาะ
พี่เนี่ยเริ่มไต่เต้าจากวงการนักพากย์จริงๆจากเด็กยกตู้ลำโพงฉายหนังเป็นคนฉายหนังแล้วก็มาเป็น
โอ้ อืม
checker หนังแล้วก็เป็นคนพากย์หนังพากย์กลางแปลงพากย์วิดีโอ้ผีวิดีโอจริง
อืม โอ อืม
ก็พากย์มาเรื่อยแล้วพวกนี้ฮะ
อ๋อ จนจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย
ครับ
เรื่องราวของการพากย์เนี่ยมันมีระบบเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
ครับผม
เหมือนกันเนาะ
เยอะมากครับ
ซึ่งเราก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันจากที่พากย์กันเป็นทีม
อืม
พากย์ไม่ sync จนต้องมา sync จนมาต้องมาแบบพากย์ทีละคนมาเจาะทีละคน
ครับผม
อะไรแบบเนี้ยนะคะ
ครับผม
เอาอย่างนี้พี่ยุ่งรู้ว่าพี่ต้อยเนี่ยพากย์มาเยอะมากๆเลยอะ
เยอะมากครับ
แต่ว่าตัวที่คนจดจำพี่เยอะก็คือช่วงหลังๆเนี่ยในเด็กยุคหลังที่จะรู้จักพี่ต้อยเนี่ย
อืม
ก็คือกัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกาถ้าเกิดยุคย้อนไปนิดนึงก็จะเป็นพอลวอลเกอร์
เนาะ พอวอลเกอร์
พอลวอลเกอร์ครับแล้วก็ตอนนี้ส่วน
แต่พอเสียไปแล้ว
พอเสียไปแล้วตอนนี้กัปตันอเมริกาแล้วก็มีเดอะร็อก
<laughs> The Rock
ภาคก็บางทีก็จะมีอาจจะอีกค่ายอาจจะสลับไปอะไรพวกเนี้ยแต่บางทีก็ได้มีเป็นส่วนหนึ่งของ
อ่า
The Rock บ้างอะไรพวกเนี้ย
เรื่องล่าสุดของ The Rock คือ The Pet อะไรใช่ไหม
ซูเปอร์เพส ครับ
Super Pet
ครับผม
อ๋อเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะไหนเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนิดนึง
เรื่องนี้ Super Pets นี่ก็คือผมพากย์เป็นคริปโต
อ่า
เป็นสุนัขของซูเปอร์แมน
ค่ะ
เขาก็จะคอยช่วยโอ้อวดคุยโตโอ้อวดตลอดไง
สนุกไหมคะเรื่องนี้
สนุกมากสนุกมากก็ไม่ spoil อะไรมากมาย
อ่า อ่าคือยุ่งพากย์ด้วยนะเรื่องเนี้ย <laughs> หนูพากย์เป็นตัวประกอบ
ก็ลองไปดู <laughs> เหรอ ครับผมผม
เล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยบอกว่าเอออยากจะให้ไปดูกันตอนที่พากย์อยู่รู้สึกว่าเด็กๆต้องชอบแน่เลยอ่ะเรื่องเนี้ยคือ
ผมว่ามันสนุกดีมันก็มันดี
เออมันน่ารักมากเลยอ่ะ
ก็มันดีน่ารักนะน่ารักน่าลองติดตามชมดูนะครับ
อืม ค่ะ ไอคำถามข้อสุดท้ายก่อนจะไปเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องใกล้ทำงานละกัปตันอเมริกากับดเวนจอห์นสันเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่ชอบภาคตัวไหนมากกว่ากันคะและเพราะอะไรคะ
ครับผมครับผม เออชอบภาคตัวเดเวนจอห์นสัน
จริงเหรอ
จริงฮะ
ชอบมากกว่ากัปตันอเมริกาเหรอคะ
ใช่ครับคือถ้าเกิดปล่อยเรารู้สึกปล่อยเสียงสบาย
เพราะอะไรอะคะ อ๋อ
คือเรากดมานิดนึงแล้วก็ปล่อยเสียงสบายๆไป
อ๋อเราไม่ต้องพยายามเยอะ
อืม ใช่ครับก็กดเสียงสบายๆอ่ะไม่นั่นมากเสียงแหบๆก็พากย์ได้
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเขาเสียงเขาแหบ
<laughs> ครับผม ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นตัวสมัยก่อนพอวอลเกอร์อะไรพวกเนี้ย เอ่ก็ปล่อยเสียงเราธรรมดานี่แหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดตัวเดอะร็อกก็กดเสียงมานิดนึงครับผม
อืมส่วนถ้าเป็นกัปตันอเมริกาต้องเหินขึ้นนิดหนึ่ง
ไม่เหินนะ
อ๋อไม่เหิน
เสียงจะคีย์คล้ายๆกันเพราะว่ากัปตันอเมริกาเสียงใน
อืม
sound เขาใหญ่มาก
อ
อืมไม่ต่างจากกันเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้หนักเหมือนเดอะร็อก
ืม อ๋อแต่
แต่บางทีก็พากไปก็เสียงคีย์เดียวกันแหละมากันสอืงไม่ต่างกันครับผม
อืม อ ม อ่าแต่ว่าพี่ชอบที่จะพากย์ตัวแบบ character ของ The Rock มากกว่า
เดอะร็อกมากกว่าเหนื่อยหน่อยโหดหน่อยอะไรแบบเนี้ยครับผม
อ๋อพี่ชอบอะไรที่มันแบบเหนื่อยๆโหดๆนะคะ
<laughs> ผ่านมาเยอะเจอแต่เหนื่อยๆโหดๆอะ
อ่า
บางเรื่องก็โอ้โหหัวทิ่มหัวตำแต่ก็เราก็ไม่ได้พากย์ทุกเรื่องบางเรื่องก็แล้วแต่
อืม แล้วแต่ค่าย
บางทีเหมาะ แล้วแต่ค่ายบางทีเขาเอาเหมาะสมกว่าก็ไม่เป็นไรก็นั่นกันไป
อ่า
อืมครับผม
โอเคค่ะวันนี้ก็คุยได้ประมาณเนี้ยพี่ <laughs> เนื่องจากเวลาของหนู
ครับผมครับผม
มีจำกัดงั้น
ครับผม
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ต้อยฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามพี่หน่อยค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามกับผมสมพรอุปใจบุญก็ติดตามไปเรื่อยๆนะอันไหนไม่ดีก็ติเตียนได้ก็อยากให้ติดตามเรื่อยๆพี่จะได้มีงานทำเยอะๆนะขอบคุณครับ
<laughs> โอเคค่ะ <laughs> เอา
<laughs> ครับผม
หยอดอ้อนๆหวานๆแบบนี้นะคะขอบคุณพี่ต้อยมากเลยนะที่ให้เกียรติยุ่งมาออกช่องเล็กๆของหนูนะคะพี่
ครับผม ครับผมครับผม
ค่ะก็ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันถึงตอนนี้ด้วยนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญกับนักพากย์คนสำคัญคนต่อไปวันนี้ยุ่งกับพี่ต้อย ไปก่อน My Captain America
โอเคครั
บ๊ายบายวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ ครับผม สวัสดีครับ